กล่องความรู้สู่โอกาส Crafty Creation ตอนเติมเต็มยอดขายธุรกิจเครื่องหนัง เมื่อเราจัดการคลังสินค้าให้มีประสิทธิภาพและระบบการขนส่งที่ดีแล้ว การทำการตลาดทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ ควรมีวิธีที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดผู้บริโภค มาดูกันว่าแนวทางการสร้างยอดขายธุรกิจเครื่องหนังมีอะไรบ้าง การสร้างจุดขายและเอกลักษณ์ให้กับผลิตภัณฑ์ กลยุทธ์การตั้งราคา การสื่อสารและโปรโมชั่น ช่องทางการขาย การตรวจสอบผลการดำเนินงาน จุดเริ่มต้นของตลาดธุรกิจเครื่องหนัง ควรคำนึงถึงกลุ่มผู้บริโภค เพื่อประเมินความต้องการ มองถึงรายละเอียดของวัสดุในการผลิต เพื่อส่งเสริมความเป็นเอกลักษณ์ และสามารถตอบโจทย์ได้ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค
ที่เราแบบว่าออกไปเจอลูกค้าเนี่ยคือเหมือนเป็นเราไปเจอลูกค้าด้วยตัวเราเองอะเราไม่ได้จ้างบริษัทหรือว่าไม่ได้จ้างคนที่แบบว่าไปทำวิจัยให้คือเราเห็นด้วยตัวเราเองแล้วเราก็ทำด้วยตัวเราเองอ่ะมันคือมันชัดเจนมาก
จุดขาย สามารถสร้างได้จากเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ ทั้งเรื่องของวัสดุ แรงบันดาลใจของผู้ผลิต หรือดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ ขึ้นอยู่กับว่าจะหยิบส่วนไหนมาเล่าให้เกิดเป็นภาพลักษณ์ เพื่อให้ผู้บริโภคเข้าใจ รู้จัก และสามารถจดจำไปได้นาน เมื่อได้เรื่องราวของแบรนด์แล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนการออกแบบโลโก้หรือตราสินค้า ควรออกแบบให้สอดคล้องและง่ายต่อการจดจำ การจัดวางโลโก้บนแผ่นหนังต้องคำนึงถึงการวางเพื่อให้ดีไซน์ลงตัวกับผลิตภัณฑ์ มีทั้งรูปแบบการปั๊มจม การปั๊มฟอยล์ด้วยความร้อนลงบนหนัง หรือการเลเซอร์ลงบนแผ่นโลหะ ก่อนนำไปยึดติดกับหนังก็สามารถทำได้ นอกจากนั้น การปั๊มชื่อตามที่ลูกค้าต้องการลงบนชิ้นงาน เพื่อให้รู้สึกถึงความพิเศษไม่เหมือนใคร สามารถสร้างเป็นจุดขายให้กับผลิตภัณฑ์ได้ นอกจากนั้น การตั้งราคาควรคำนึงถึงการตั้งราคาที่สูงกว่าในท้องตลาด ส่วนใหญ่การตั้งราคาประเภทนี้ใช้กับสินค้าที่มีคุณภาพสูง ผู้ประกอบการที่เหมาะจะตั้งราคาแบบนี้ คือกลุ่มที่ผลิตสินค้าที่เน้นคุณภาพ เช่น เครื่องหนัง เครื่องประดับ กลยุทธ์การตั้งราคาให้แพงกว่าราคาตลาด จะทำให้ผู้บริโภคคาดหวังว่าสินค้าต้องมีคุณภาพดี การทำการตลาดและประชาสัมพันธ์ ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องหนัง มักมีจุดเด่นที่การถ่ายภาพผลิตภัณฑ์ให้สวยงามน่าใช้ มีเรื่องราว แสดงให้เห็นรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ที่ชัดเจน นอกจากนั้น การจัดโปรโมชั่นหรือส่วนลดตามเทศกาล ก็เป็นวิธีที่ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น รวมถึงการแจกของสัมมนาคุณ การจัดเซตของขวัญ หรือผลิตภัณฑ์ที่ระลึกในเทศกาลพิเศษ ก็ยิ่งทำให้ผู้บริโภคประทับใจ ช่องทางการขายควรมีทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ แต่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ต้องการสัมผัสกับผลิตภัณฑ์จริง จึงทำให้การขายผ่านหน้าร้านจะสร้างยอดขายได้ดีกว่า เพราะมีโอกาสได้สัมผัสและเห็นสินค้าจริง แต่การขายออนไลน์ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้กับแบรนด์เครื่องหนังหลายแบรนด์ จนได้มีโอกาสโด่งดังไปไกลถึงต่างประเทศ ทั้งช่องทางการขายและช่องทางการประชาสัมพันธ์ สามารถเป็นช่องทางเดียวกันได้ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ ยิ่งช่องทางการขายมาก ยิ่งเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ได้ง่ายขึ้น หลังจากดำเนินการขายและกลยุทธ์ทางการตลาดมาสักระยะหนึ่ง ก็ถึงเวลาตรวจสอบผลการดำเนินงาน โดยสามารถตรวจสอบได้หลายช่องทาง ดังนี้ ตรวจสอบจากยอดขาย ตรวจสอบจากผลตอบรับหลังจัดโปรโมชั่นและแผนการตลาด ตรวจสอบจากปฏิกิริยาของผู้เข้าร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อป หรือการเข้ามาชมสินค้าที่หน้าร้าน ตรวจสอบความสนใจของลูกค้าจากช่องทางออนไลน์ โดยพิจารณาจากการแชร์ต่อ การเข้ามากดไลค์ และการติดตามเพจ เพียงเท่านี้ก็สามารถประเมินผลการดำเนินงานของธุรกิจได้ เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการปรับปรุงในอนาคตต่อไป เมื่อได้รับผลตอบรับที่ดีจากผู้บริโภค นอกจากการขายและกลยุทธ์ทางการตลาดแล้ว การบริการก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ธุรกิจเครื่องหนังประสบความสำเร็จ ติดตามต่อได้ใน กล่องความรู้สู่โอกาส Crafty Creation ตอน พิชิตใจผู้บริโภค